สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอยาฮากไม้พี่น้อง เป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับพืชสมุนไพรต้นไม้หายากและไม้มงคลนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้นะครับพี่มี พืชสมุนไพร มาแนะนำกับพี่น้อง นะเป็นพืชสมุนไพรไม้เถาพี่น้อง คือ สมุนไพรส้มลม นี่พี่น้อง ก็เป็นไม้เถาที่ พันธุ์ไม้อื่นขึ้น แถวนี้ที่เกิดหลายเป็นพิเศษเลยพี่น้อง ลักษณะใบนะพี่น้องเป็น ใบเดียวออกเรียงสลับ รูปใบกะเป็นรูปลี่นะครับปลายแหลม โค่นเว้า เป็นไม้ตระกูลไม้มียางพี่น้อง มียางสีขาวนะครับ มีดอกเป็นช่อ ออกดอกเป็นช่อ ดอกสีสวยเลยพี่น้อง ดอกสีชมพู ดอกสีเขาเรียกสีหยังสีบานเย็นบ่นี่ สีชมพูวะ นะครับออกดอกสีชมพู เป็น ช่อ ลักษณะช่อเชิงรถ หนึ่งช่อใหญ่สิมีช่อน้อยอีกหลายช่อนี่พี่น้อง ลักษณะผลก็เป็นฝักคือพี่น้องเนอะเป็นฝักออกรูปเขาควาย ฝักคู เป็นพืชยางสีขาวในส่วนมากสิออก หน่วยหรือออกผลเป็นฝัก สิ่งที่พิเศษคือของเราก็คือ ด้วยรสชาติของเราพี่น้อง เราเป็นพืชที่มีรสชาติเปรี้ยว เปรี้ยวทั้งใบเปรี้ยวทั้งยอดเปรี้ยวทั้งดอกเปรี้ยวทั้งผล นะครับ เป็นพืชที่มีสรรพคุณทางยาหลายแนวเลยพี่น้องนี่ สรรพคุณทางยานะพี่น้อง ลำต้นหรือเถาใช้ต้มน้ำดื่มแก้อาการวิงเวียนหน้ามืด แก้ อาการ กระหายน้ำพี่น้อง แก้โรคกระเพาะนะครับ ที่สำคัญนะครับ เป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณทางยาในการฟอกโลหิตพี่น้องนี่ เอกของเราเลยแหละก็ฟอกโลหิต ขับลมในลำไส้เป็นยาระบายนะครับ ขับเมือกมันในลำไส้ แก้อาการตะคริวนะครับ และช่วยขับปัสสาวะ นี่คือสรรพคุณทางยาหลายแนวอยู่พี่น้อง เป็นพืชที่โดดเด่นไปทางฟอกโลหิต แล้วก็มีดอกสวยนำ ที่สำคัญนะครับ เป็นพืชที่หาง่ายนำพี่น้อง เพราะว่านอกเหนือจากสรรพคุณทางยาแล้ว เป็นอาหารก็ได้ ใส่ต้มปลา ใส่ต้มยำ แกงเห็ด อาหารอีสานนะพี่น้อง แล้วก็หาง่ายนำ เก็บเห็ดได้ก็แวะเข้าไปเก็บเอาดอกส้มลมหรือยอดส้มลมหรือใบส้มลมไปประกอบอาหาร นี่คือสมุนไพรอีสานที่หลายๆ ท่านฮู้นะครับ ว่าเป็นได้เทิงอาหาร เป็นได้เทิงสมุนไพรนะครับ และประโยชน์ใช้สอยแนวอื่นพี่น้อง เป็นอาหารสัตว์ก็ได้ ปลูกเป็นฮั้ว นี่พี่น้อง กอบักใหญ่หนึ่ง เกิดอยู่ข้างบ้านพัก ก็เลยอยากนำเสนอนะครับ ให้พี่น้อง โดยเฉพาะพี่น้องอีสานได้ฮู้นะครับ หรือพี่น้องภาคอื่นที่เขามาอยู่นะครับ เกิดอยู่ทั่วไปพี่น้อง ภาคเหนือ ภาคอีสานครับ สรรพคุณทางยาของเราเด็ดๆ ก็คือ ลำต้นและเถาต้มน้ำดื่ม แก้อาการวิงเวียนหน้ามืดนะครับ แก้ร้อนในกระหายน้ำนะครับ แก้โรคกระเพาะ ฟอกโลหิต ขับลมในลำไส้ก็เป็นยาระบายนะครับ ขับเมือกมันในลำไส้นะครับ รากแก้อาการตะคริวและขับปัสสาวะพี่น้อง นี่คือสรรพคุณทางยาของสมุนไพรส้มลม ส่วนมากสิใช้รากนะพี่น้อง ขุดเอาฮาก นอกเหนือจากนั้นก็ใบของเราก็มีสรรพคุณทางยาในการฟอกโลหิต แล้วก็กินได้นำ ครับพี่น้องครับ ประมาณนี้พี่น้อง มักวิดีโอนี้เด้อพี่น้องเด้อ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้หมอยาฮากไม้ ซึ่งเปิดช่องใหม่นะครับ กดกระดิ่งนำพี่น้อง จั่งสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆ ไปเนาะ คลิปนี้นะครับ อำลาพาจากพี่น้องด้วยภาพสวยๆ ของดอกส้มลมนะครับ หมอยาฮากไม้ขอกล่าวคำว่า สำบายดีครับผม